สวัสดีพี่น้องทุกๆคนมาพบกับช่องหนูกร Channel พ้อกันวันนี้กับวันที่ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ หกหาได้จ้า เอากับเขาปลาขึ้นภูคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ มาสิสวยแน่นะมาหาเบิ่งเฮ็ด เฮ็ดบดไปไว้เท่าซุปพี่น้อง เอาเบิดทุกอย่างละหันเป็นหยังเป็นแนวกินแนวอยากเนาะฮะพอเฮาก็เอาแต่ปลาคนแข็งยังเก็บนี่
ใส่ได้ ใส่ได้ได้ยังในกระตามาให้
เฮ็ดบดเฮ็ดบดซุปเฮ็ดซุปนะพี่น้องเก็บเก็บไปไว้ให้พี่ให้น้องทั้งบ้านเก่าแน่ นี่ผักคนแคมนั่นน่ะนี่มันวันนี้ เราก็จะไปแกง เก็บคนแคมไปแกงทำห้องบริไทยเบิ่งนี่
ดอกมันบาน
เออเขาก็หูดเอาดอกมันแกง แกงใส่คือยะนางแกงใส่ยะนางก็แซ่บหวานเก่าพี่น้อง นี่ละ เอามาพอ เฮ็ด เฮ็ดก็เฮ็ดซุปดอกพี่น้อง เฮ็ดอ่อนก็คือสิบ่มีดอก มื้อนี้ อุ้ยดอกงามเนาะ โอ้ยอยากขอตอนมันนมเด้ เก็บไปไว้ซุป พี่ให้น้องแต่ละพี่น้องเอ้ย นะ โอ้ยดอกนาแห้งซุปซ้ำดอกก็อิ่มตอนนี้
ดอกอยู่ใต้คอน
นะโอ้ยดอกงามเนาะ โอ้ยเห็นดอกอันนี้ บานแล้วนี่ โอ้ย งาม จำนี่ก็กินบ่เบิด
ถ่ายแน่บ่ได้ถ่ายแน่
อืม
ไปเลาะมึงเอง
ไปยัง แม่พี่น้องมันออกในต่อมัน ออกใหญ่เลยคุณนะ โอ้ พี่ละโอ้ เฮ็ดเพิงกับพ่นออกกับพี่น้อง เดือนเนี่ยอีกสองสามมื้ออาจบ่แน่อาจจะออกนะเฮ็ดน่าจิไว้ เพราะว่าฝนตก หลายมืออยู่ เก็บไปไว้สุบ โอ้ยกระดาษนี่จะเฮ็ดจูบ น้องเอ้ยเนี่ย เฮ็ดซุปก็เอา โอ้ใหญ่เลย
เฮ็ดกระด้างดอกทอกกระโดงอยู่ที่
อืม
หาไปเรื่อยๆ
เฮาเฮาบ่มีเฮาบ่ทันมีเฮ็ดเผิงเก็บพี่น้องเอ้ยหาไปซั่นละ หาไปไว้ซุป แจกพี่แจกน้องหั่นละ คุณเด็กอ้วน เฮ็ดดอกเลย เฮ็ดรังเขียว ดอกฟอกกระดง ดอกบ่ใหญ่เลยเดี๋ยว ตรงนี้ล่ะงามเหี่ยง
ใช่ละ
สองดอก เดี๋ยว จ้า ซุปดอกเดียวก็อิ่มได้พี่น้องเลย เดี๋ยว
โอ้
เฮ็ดอันนี้บ่แม่นเฮ็ดกระด้างนี่เฮ็ดลังเฮ็ดลังเขียว อู้คือดอกหนาเถอะ เอาติล่ะ สองดอกก็อิ่มนี่
ถูกไป หาไปเรื่อย
ไปเบิ่งดอกผักกำแพงนำเนาะ
ไปที่ละ มันแข่งกับบ้านน่ะละย่ำนี่
ที่ไหนคือเก่าดอกดอกเอาหูดเอาดอกมันแกง หวานคือเก่ารสชาติคือเก่า เฮ็ดกระดาษ เฮ็ดกำ กำพึก ไหนจะเฮ็ดซุปเลยล่ะพี่น้องมื้อนี้ อีกสองสามมื้อนี่เฮ็ดเพิงอาจจะออก ให้มันแดดนี่โอ้ยออกแท้ที่ละพี่น้อง ฝนตกปานนี่ อาจจะรวยนี่ น้อง เอาสีเหลืองเอาตัวใด ตัวใดเป็นตัวซุปนะ ตัวใดบ่เป็นตัวซุปเราก็บ่เอา ก็สิได้แห้งว่ะโอ้ ดอกหนึ่งดอกนี้ก็จะ
กระตาก็เอาปลูกไว้ปลายมัน
เออมันยางมันยาก
โทก
อืม เอาบ่นี่
แต่แต่เจ้า
ก็เป็นขาวขาว เลือกเอาตัวดอกได้บ่งามก็บ่เอา ไป โอ้โหแม่ ตัวนี้คือเสียนี่ ไปห่อเสือนกะ ตาปงไว้คุณ โอ้โห นี่เป็นดาวยุ่ง ตัวนี้กระด่างแล้วนี่มันถือคนอ่อนเอาด้วย ปีเอาตัวนี้ ดอกนี่ แต่ว่าไปเขาก็กินอยู่นี่
ได้อยู่
ตัวได้เขาบ่มีกินเนาะ ไปขายก็ได้ได้พี่เนาะเฮ็ดกระด่างถุงละสามบาท
นี่นี่อยู่ใต้นี่บ่เอา นี่ตัวนี้
อืมตัวนี้อ่อนอยู่ ไปซุป
เบิดแล้ว
อืม เต็มห่อเสือ เต็มห่อเสือ เดี๋ยวใส่ติ๋วกัน จะใส่ แกงเห็ด เก็บไปใส่ตู้ไว้ ผักติ๋วขาวนี่แสบนี่ผักติ๋วขาว นี่ผักติ๋วแดงมันสิขม บ่แสบคือผักติ๋วขาว ซุปก็ได้ มันบ่มีดอกมันเนาะ ดอกดอกมันยังซุปแสบ แต่ว่าใบมันก็ซุปแสบเหมือนกันเลยหยอดมัน
บ่ทันดอก
อืม
ก๋วยเตี๋ยวก็ลองโปงหลาย
เกียงสิเฮ็ดเนี่ยเนาะ เฮ็ดกับเพิ่นออก รอเบิ่งจะต้องเสมออีกละ ออกบ่ฝนตกปานนี่
มาท่านพ่อ
เกียงใส่ปูใส่ปลาก็ได้ ซุปก็ได้เนาะ
พอละไป
เต็ม
อิสระ
เอาบ่คือยางเพราะแต่นี่เนี่ยเป็นอยากกิน ลงมาตะพูแล้วพี่น้องเดี๋ยวสิจะหาหน่อไม้มาแกงก่อน หน่อไม้อยู่หลังบ้าน ไปคู่กันไปคู่กันในตะเฮ็ดซุปพี่น้อง มาเอาหน่อไม้อยู่เฮียนนี่ล่ะฝนตกมาเกิดแซวเลยหน่อไม้ก็ได้กิน เอาหน่อไม้ไปแกงแรงก่อนบาดนี่ ไปคู่กันเลยแต่เฮ็ดซุป เฮ็ดกระด้างนั่นล่ะพี่น้องเฮ็ดซุปบ่กระด้างบ่ได้ดอก ทับหน่อไม้ไปแกง ฝนตก หน่อไม้ก็เกิดแซวเลยหน่อไม้ก็ได้ พอได้กินอยู่นี่พี่ๆก็ถือก่อน รอหนึ่ง อืม กำลังแกงเสียบๆได้เนี่ยเก็บ ไปแกงหนึ่งอยู่สิฟังสิ นั่นนี่นอนหน่อยเข้าไป โอ้ยได้เติบอยู่ แกงหม้อหนึ่งคนละนี่ นี่นะพี่น้องเดี๋ยวสิ แกงหน่อไม้ก่อนมาเนี่ย ฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยจ้ากดติดตาม กดกระดิ่งพร้อมด้วยพี่น้องเพื่อจะได้เบิ่งคลิปใหม่ๆถ้ารอเบิ่งด้วยพี่น้อง อีกสองสามมือเฮ็ดสิออกบ่เฮ็ดน่าจะรวย สวัสดีจ้า